รับฉ่ำมาเมื่อคืน
เดี๋ยวสิแช่ให้
ผู้รับดีดียก
รับดี
แล้วดีอยู่กับฝันตัวทิพย์เธอเด่น
พอแล้วแบบดีแบบ <laughs> ดีแบบดีอะ
แต่ตื่นเองคือเก่าได้อยู่
ไม่ใช่นอนแปดโมง
แมน
ตื่นตื่นหลบตื่นหลบแดกเจ็ดโมงไว้นอนต่อหอตอน
สวัสดีค่ะยู
สวัสดีค่ะ
พี่หยก
สวัสดีครับ
พ่อ
สวัสดีครับ
ยูมิ มิ
สวัสดีจ้า
มิ
มีได้มาสวัสดีค่ะคือ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยประวัติคนน้ำเลยยูมิ
ก็เลยแลน
เปิดประตูลงไฟลงมันเด้อ
ก็เลยแลนลงไผ่ลงมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เดินทางนะคะแต่ว่าเราจะเดินทางเที่ยวไปเรื่อยๆ ก่อนกว่าจะถึงกรุงเทพก็คงปีไหนก็ไม่รู้อาจจะเป็น
จะเป็นพรุ่งนี้
<laughs> เราไปเรื่อยๆนะคะอ่ารู้สึกว่าหายไปคนหนึ่งพี่ชัดไปกับนักดนตรีค่ะเขาไปเที่ยวแบบ feel ชายผู้ชายแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
ฟิว ฟิวผู้ชายแท้
อันนี้เป็นฟิลหญิงแท้ป่ะแม่
เราจะเที่ยวแบบหญิงแท้กัน
เอา เนี่ย ร่วมพอพอหมอ
แมน
พอเป็นหญิงแท้กัน
พ่อเป็นคนขับรถไถเสีย
ลูกสาวมูเจ้าอีไปใส่ก่อนดูจะไปที่ไหนคะ
แต่ใส่กินยังบ่ฮู้เลย
เอาจะไปชมความงามของดอยอ่างขาง
โดยอ่าง
เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวค่ะ
ค่ะ อีหลาหิวเขา สวัสดีค่ะ ยูมิสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่กัน ยูมิ เฮ้ยจังไหน สวัสดีค่ะ เราจะไปดอยอ่างขางกันค่ะเราจะไป ชมธรรมชาติที่ดอยอ่างขางแล้วพอขึ้นคุณยูสวยจังขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หิวเข่าพี่น้องลูกสาวก็หิวเข่า พี่หยกล่ะคะ พี่หยกหล่อหรือสวย
คือเป็นหญิงแท้ป่ะ
เอา
เป็นหญิงแท้เลย
พี่ชัดเทเฮ้าค่ะพี่ชัด หัดบดีเทมูเทพวก พี่ชัดไป
ไม่มาไลฟ์สดวีน
วีนพี่ชัดค่ะเทค่ะเทพวกเราค่ะ
แม่ ถ้าแบบแฟน
ไป ไปเที่ยวแบบ feel ผู้ชายเขาจะไปเที่ยวเขาจะไปม่อนแจ่มกันเขาจะไปแวะม่อนแจ่มเหมือนกันแต่พวกเราจะไปดอยอ่างขางค่ะเราจะไปหาอะไรกินกันเราจะไปดูแบบธรรมชาติ ที่ดอยอ่างขางกันค่ะ
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง
เพราะว่าที่นี่ใกล้ดอยอ่างขางประมาณยี่สิบกว่าโลเอง
หาข่าวนี้นะ ต้นไม้
อำเภอฝางบ่หนาวเด้อพี่น้องบ่หนาวปีนี้เกิดนี่ยังคืน
อากาศเย็นก็ดีเย็น
ต้มข่อยคัก
เย็นสบายเสีย
ต้มค่ะ
อากาศตัวล่อคัก
ต้มแห้ง
อากาศแต่ง
ข่อยพุ่น
แบบแบบต้มคัก
ข่อยพุ่น
อากาศแต่ง
ข่อยเตรียมมากข่อยบ่ได้ใส่เลยพี่น้องเลยปีนี้อยากสิหนาวให้เฮาบ่เนี่ย สวัสดีค่ะไม่ได้ไลฟ์ในเพจนานแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพราะว่าพี่หยกบ่ว่างพี่หยกขึ้นดูแลน้องแอดมินหยกกลายเป็นแบบบอดี้การ์ดตอนกลางคืนแปลงร่าง ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ขาดบอดี้การ์ดเฟิร์สไปหนึ่งคนก็เลยแบบ แย่หน่อยช่วงนี้แม่อุ้มสวยขึ้นทุกวันขอบคุณนะคะเป็นน้ำฟิลเตอร์ป่ะพี่น้อง คอยบังคับผัวใส่ฟิลเตอร์ให้ก่อนนะทางขอบันไลคอยบอก
น้ำฟิลเตอร์บอกพี่น้อง
บุ๋ย
มาต้มจ้างแอดมินมาเพียงเลยเปลืองเปลืองฟิลเตอร์
ค่ะ ทุกคนแบบเอาจริง ๆ อันนี้ผิวเราจริง ๆ ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนชมเนี่ยไปเรื่องนั้นเลย
มีเห็นว่า
บอกเรื่องเดียว
เทียบใจพญายตุ่มนู้นเหมือนหนาแล้วย่านกับย่านจริงอีหลีพี่น้อง
อย่าง
ขอบคุณนะคะ
งานจริงอย่าง
วันนี้เป็น เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน แต่ว่าเราเป็นวันเดินทางกลับ แต่เราจะเที่ยวไปเรื่อยๆผู้ใดอยากฝากเที่ยวบ่
ฟิลเตอร์สุดสุดๆเนาะ เพื่อที่
กี่มีแม่แม่ฝากเที่ยว
เพื่อที่ฝากเที่ยวยังไง
หนูจะถ่ายรูปอะไร เอาลูกสาวมูเจ้า
มิสซี่
จะไปดูดอกซากุระค่ะ
กี่บ่ฮู้ว่ามีอีหยังอยู่หั่น
อ๋อ น้องไม่รู้ว่ามีอะไรที่ดอยอ่างขาง
มันมีต้นพญาเสือโคร่ง
ต้องไปดูก่อน
มี
ต้องไปสก่อน
เราจะไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆ
เพราะว่าเป็นดอกซากุระเมืองไทย
เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูทุกคน ยังให้แม่แม่ได้มานำ อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องยู แม่แม่น้องยูทุกคนได้มาเที่ยวด้วยกัน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ ลูกสาวหมูเจ้ากำลังหาหม่องถ่ายรูป ปลอดภัยและสนุกสนานตลอดเส้นทาง ขอบคุณนะคะ จะบอกว่าเมื่อวานถึงเชียงใหม่ถึงถึงตัวเมืองเชียงใหม่อ่ะ ประมาณ ประมาณบ่ายสองแต่ว่าขึ้นมาฮอดพี่หกโมงแลงขึ้นเขาบักคักเลยพี่น้อง เป็นครั้งแรกแม่อุ้มก็ตื่นเต้น เป็นการทำงานที่ได้เที่ยวด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคิวงานดีๆ ของท่านอาจารย์ประจักษ์ใจ ที่ทำให้เราได้มาถึงเมืองเหนือกัน ที่อำเภอฝางเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ แล้วก็ดอยอ่างขางครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเกิดมาสี่สิบกว่าปีพี่น้องเคยมาจะได้ขึ้นมาบุญวาสนาได้มาน้ำลูก แม่นบ่เท่า
เนี่ย
น้องยูพูดไม่เก่งนะคะ ฟังแม่อุ้มพูดไปก่อน ยิ้มเก่งอย่างเดียวค่ะ พูดนะคืองามทะบูลูกสาวหล่ะสุมือเนี่ย ไปงานต่อที่ไหนกันพ่อวันนี้ไม่มีงานนะคะ เดินทางกลับเราก็จะไปเที่ยวกัน เดินทางเที่ยวไปเรื่อยๆ อาจารย์นักดนตรีก็จะไปม่อนแจ่มกัน พี่ชัดก็เลยไปกับอาจารย์นักดนตรี แต่พวกเราจะไปดอยอ่างขางกันไปเรื่อยๆค่ะข้ามใส่นอนหัน อาจจะถึงกรุงเทพมื้ออื่นก็ได้
เพราะเขามีเวลาอีกหมดอึดมือนึง
แมนค่ะ เราอาจจะไปเรื่อยๆแบบ ผู้ใดอยากชมบรรยากาศได้บอกมาค่ะ บอกมา อยาก อยากให้แม่ๆได้มาเที่ยวด้วยกัน คิดถึงจังเลย แค่จังไดเฮ้อ
ซื้อรถทัวร์รถตุ่มซื้อรถทัวร์
เมาเมาทริปแบบ meeting รถทัวร์มาเที่ยวสิบ่
อืม
กับน้องยูสิแหม
ยาก
สวัสดีน้องยูเดินทางปลอดภัย เชียงใหม่เมืองสวยงามอู้สุดยอดค่ะ เป็นบุญเป็นวาสนาอีหลีค่ะ ใจก็อยากขึ้นไปแม่อายบุญไรอีก เพราะไม่มักหนังเรื่องแม่อายสะอื้นอยากเคยอยากไปเห็น แต่ว่าดอยอ่างขางก็อยากไปมากบางอย่างเดียวพี่น้องข่อยอยากไปเห็นอันข่อยเบิ่งมักเบิ่งคลิปอันอาหารจีนยูนานแหมเขาว่าอยู่นี่คนจีนเชื้อสายยูนานอยู่หลาย แล้วก็ อาจจะมีผักผลไม้ที่แบบแม่อุ้มมักเบิ่งในอัน YouTube แหม พวกผักโอซุนแล้วก็ผักอีหยังที่เขาเฮ็ดเส้นเป็นเส้นคืองูเขียวอ่ะผักอะไรนะ อ่าผักอีหยังก่อนที่เอามาเอามาแช่น้ำแต่โอซุนเขาก็ทำแช่น้ำนะเขาตากแห้งแล้วเขาเอามาแช่น้ำอันนี้ข่อยเบิ่งคลิปมาละเอียดแล้ว
ผักโอเชียน
ที่มันเป็นสลัดต้นนะคะ
ผักกุ้งช่ายแม่
ผักโอเชียน
อ๋อผักอะไรนะหยก
กุ้งช่าย
กงช่าย
คงใช่
เราจะต้องได้ติดมือกลับไปค่ะ สวัสดีพี่นุชค่ะคิดถึงยกมือทักทายกล้องหน่อยค่ะคนสวยโยกิ
สวัสดีค่ะ
กำลังหาหมองกินค่ะพี่น้อง
ผักโอ
ลูกสาวพวกเจ้าหิวหลาย
ผักโอเชียน
ตอนนี้
อันที่เขาจะเอาไปคั่น
ตอนนี้กินยูมิยังได้เลยใช่ไหม มิเข้ากล้องได้ลูก ยูมิอย่าคู่แม่เดี๋ยวมาขึ้นยานผู้ผู้ใดบ้านลูกสาวมูข่อยลูกสาวข่อยคุ้นคุ้นมูเจ้า <laughs> กัดแม่แล้วก็เลี้ยตบหัวแล้วลูบหลังข่อย มาขึ้นยานผู้ผู้ใดซอยเหลือเอา เออบ่คำบ่คุ้นเขาเด้อ เออเออเอาอ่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 านะดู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 แม่แม่ดูหนูอยู่ หนูอย่าทำอย่างนี้ ขายหน้าขายตานี่เออขายหน้าขายตานี่
มันเบา
เบิ่ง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 มาขึ้นมายานผู้พี่น้องมันเฮ็ดตายเลย บัดนี้คอยเอากันนั่นห่อมันบัดนี้เอาผ้าห่อ พอจูด <laughs> มันมันมีหยุดหายใจอุ้มแล่นคือทั้งอุ้มลูกน้อยแล่นบัดนี้ยายนั่นมาทักข่อยว่านึกว่าเบบีนึกว่าอุ้มเบบีวิ่งน้องตกใจเลยว่าซั่น พอมาเบิ่งออกจากผ้าไปยกเป็นหน้าหมาบัดนี้แล้วก็หัวว่าซั่น พุ่นแน่พอ เฮ็ด พอรู้ว่าแม่แม่ดูทำอ้อน ตอนแม่แม่ไม่ดูนะหนูทำมารยาทไม่ดีนะกัดแม่ ทำงานด้วยเที่ยวด้วยกำไรชีวิตแค่
ไปใส่ก่อนนี่แม่
ไปดอยอ่างขาง อ่างขางแล้วไปกินสุกี้ยูนานว้าว เออแม่นอยากกินค่ะดีใจจังที่แม่อุ้มไลให้ดูไม่ได้ไล่โดนแล้วขอโทษหลายๆเด้อค่ะ เวลาไปงานในซิมุมกับถาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเสียให้น้องหลังเวทีพอตุ่มก็ต้องได้พักผ่อนเพราะพ่อตุ้มแบบ เขาแสดงบทบาทขับรถเต็มตัวแบบขับรถนานๆอย่างเงี้ยพ่อต้องได้พักผ่อนแล้วเขาก็เลี้ยงยูมิด้วย ส่วนน้องหยกพอไม่มีน้องเฟิร์สน้องหยกก็ต้องขึ้นดูแลน้องน้องหยกก็เลยต้องทำหน้าที่ส่วนนั้นไปมันก็เลยไม่มีคนไลฟ์เมื่อก่อนก็มีน้องเชอรี่ไลฟ์แต่เชอรี่ตอนนี้คือก็ดูแลส่วนอยู่งานอยู่ที่บริษัทไม่ได้มาด้วยก็เลยไม่มีคนไลฟ์ก็จะฝากผีฝากไข้ไว้กับอาจารย์ประจักษ์อัศศรี มือ mix ของวงเราแล้วก็อาจจะเป็นอาจารย์พีทเป็นบางครั้ง
เกือบเกือบ
สวัสดีครับมาจากอัดศรีค่ะ
จากนั้นก็
เอาคอยอ่านนามสกุลแล้ว
อัตสีแม่
เตี้ย อ่านผิดขอโทษนะคะอาจารย์ขั้นเบิกอยู่
แม่ก็ได้
เจ้าจะว่าให้แม่เด้อขอโทษหลายๆ
คนละคนเตียนอีกนามสกุลหนึง
เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีค่ะน้องยูกิ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ยูกิหิวมากค่ะ เฮ็ดใจดีเนาะเฮ็ดใจดีเนาะบัด ทางขึ้นดอยอ่างขางเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเราเจออะไรสวยๆเราจะเอาลงเพจค่ะวันนี้แอดมินหยกจะได้ถ่ายรูปเต็มที่นะคะ ได้ทำงานเต็มที่แน่นอนค่ะ
กินอยู่เทิงหรือกินอยู่แถวนี้
ก็ลูกหิวก็กินก่อนแวะกินก่อนกินอยู่ข้างบนก็กินเที่ยงก็ได้ เราจะไปกินซุกี้ยูนานกัน
พออีกยี่สิบโลนึงว่า
ก็เลยบ่ลงหมอแม่ก็เลยนอนอยู่ตรงนั้น
ก็เลยนอนทั้งดอยอ่างขางบ่ฮอดบ้านจักเทีย ฮอดใสแล้วเนาะจ้า
อุ๊ยแต่สวยมาก
พี่หนูจะไปดอยอ่างขางเพราะดอยอ่างขางมันห่างที่นี่ยี่สิบกิโลใกล้จะถึงแล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่า ซากุระมันจะบานช้าหน่อยไอ้ต้นพญาเสือโคร่งจะบานช้าหน่อยเพราะช่วงนี้อากาศไม่ไม่ไม่หนาวเหมือน
อ่ะมันไม่หนาวเลยค่ะ
ใช่ครับมันมัน
กลัวว่าไปขึ้นไปแล้วจะไม่เห็นดอก
มันจะบานไม่เต็มที่เหมือนแบบ
แต่เราก็จะเสี่ยงดวงไปดูกันนะคะว่าเราจะได้เห็นดอกพญาเสือโคร่งไหม
เขาก็สิซื้อมันเกี่ยวหมกมาหมก
ไม่ใช่ค่ะไม่เป็นไรเอาที่สะดวกขอบคุณนะคะ แต่แบบมันเวลาออกงานกันยากยุ่งยากกันคือว่านั่นแหละค่ะ อ่า อันจำนวนนั่นของอันพนักงานเขาลดลงค่ะก็รอน้องเฟิร์สกลับมา น่าจะเรียนเสร็จทุกช่วงมีนา เที่ยวให้สนุกนะคะคนเก่งขอบคุณนะคะน้องเหมยคิดฮอดเด้อ อีหล่าคือสดใสแท้ลูกยิ้มยิ้มอีแม่สิแคบยิ้มให้มนุษย์นะ นั่งดีๆได้อย่านั่งข้างล่างแคบข้างล่างไปว่าว่าสวยงาม
สีลงคือออมตอมป่ะ
เออให้เราแคบรูปงามๆแคบหรือยังคะอุ้มนี่หนาไม่อุ้มเอาแคบแต่ยุกิ แคปเจอร์ แคปเจอร์
Capture.
เอานั่นได้ก็เลยแคบได้ปากบานมาเลย เจอกันยี่สิบสี่มกราจ้าวิเชียรบุรีเจอกันนะคะสวัสดีน้องยูคนสวย สวัสดีจ้าพี่นุสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องบีมค่ะเป็นสาวแล้วคุณยูพี่
ถามมันด้วยบ่อยากแคปรูปพ่อตุ้มบ่
แคปรูปพ่อตุ้มแบบพี่นุช พี่นุชชัดเทเรา ฟ้องพี่นุชก่อนน้องชัดเทน้องชัดเทครอบครัววันเนี้ย ไปกับอาจารย์นักดนตรีค่ะไปเที่ยวแบบ feel ชายแท้ เขาไม่อยากไปกับเราไม่อยากไป feel ลูกพ่อแม่ลูก เขากลัวเขากลัวพ่อแม่แบบควบคุมเขาใครคิดถึงก็ทักไปเองนะคะใครคิดถึงพี่ชัดน่ะทักไปหาเลย โกรธแล้วแม่อุ้มโกรธแล้ว
เอาไปเที่ยวฟิล
เราก็ไปแบบครอบครัวค่ะ เขาไม่อยากไปกับพ่อกับแม่ค่ะวันนี้เขาแบบ
ไปเที่ยวฟิลพัดลม
สีผมอีหลาสวยคักแม่มัก เฮ็ดแม่หนูเธออย่าเห็นเป็นเธออย่าแพ้ลูกสาวเธอเด้ แคปช็อตเด็ดว่าซั่น
Capture.
จักหน่อยเขาก็ไล่ดอกนุ่มชัดน่ะ ก็เลยบอก
อีกหน่อยก็อีกหน่อยก็ไลฟ์หลายบ้านแล้วค่ะ
<laughs> เขาอยากไปเที่ยวแบบผู้ชายผู้ชายไปแซวสาวอย่างเงี้ยเสียไอ้โยกไม่อยากไปกับเขาหรือครับ
ไปครับ
ไอ้โยกไปแซวผู้สาวหรือครับ เดี๋ยวเขาไปแซวผู้สาวแถวดอยอ่างขางเลยครับ
จริงๆอายกมีทีมครับและทีมลมครับ
ไอ้ยกตอนแรกก็ว่าสิไปเองนะคะยกเขาเป็นคนที่ชอบเที่ยวแบบ เป็น feel แบบ เป็นโลกส่วนตัวเป็นใต้หนูเด้
ใต้หนู กลับใต้หนู
แต่ว่าแบบ
<laughs>
แต่ว่าแบบ เวลาไปคนเดียวสิแม่กับเป็นพวงรีบแม่
เรื่องหมอหมอแบบเนาะ
ห่วงเนาะแม่ก็ห่วงแล้ว
เป็นเรื่องที่
จังน้อยไปคืนอื่นค้างยางอยู่รอไหนเขาโทรมาโอ๊ย
เอาแรงมาก ทำไมต้องมีคำว่าขึ้นอื่น
ยำบวกค้างยัง
เออเทมบวกค่ะนี่แบบ
บวกครั้งอย่างอีก
แบบใดนี่
พี่นุชทักไปทักไปสั่น
แบบไหนอีแม่
ไปเลยบอกแม่อุ้มโกรธมาก ทิ้งครอบครัว ไปกับเพื่อนอาจารย์นักดนตรีหมดแล้ว สวยเหมือนแม่ครับขอบคุณค่ะคุณหาหม่องไทยรูปเนี่ยรักนะคะแม่อุ้มคนอยู่ขอบคุณค่ะผู้ใดรำคาญข่อยก็จะรำคาญนะข่อยเว้าดูอีหลี
ผู้ใดรักนักฆ่า
บ่ข่อยคิดว่าเพิ่นรำคาญข่อย
บ่แม่นหมายถึงรักนะครับอยู่
เยอะ โอ้ยกับพี่ๆแม่ๆในนี่ล่ะข่อยอ่านประท่านนะสวัสดีค่ะ
คือบ่มีพอตุ่มว่ะ
รักนะคะพ่อตุ้มบ่
อืม
บอกแล้วเนี่ยเถ่าอันผู้ใดก็ได้ เฟียกไข่แล้วเนี่ยบอกว่ารักนะคะพ่อตุ้มเนี่ย
ว่าอย่าว่าเฟกเถอะ
ตัวหล่อแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ โอ้ยขึ้นหอดแม่แม่อยากให้มาน้ำกันได้ให้จังไหนฮะ
เห็นว่าผู้ให้ก็คิดหลายอยู่เด้อ
อยากไปเที่ยวแบบสนุกสนานวันนั้นแม่แม่
แต่ก็เริ่มหูกันแล้วแม่
บางบางส่วนนะคะที่ไปหา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อควาย
บอ
โอ้
พาลูกกินอันนั้นนี่เดียว
กินไม่ทั่ว
เขาเขียนพะโล้พะไงซื้อ
บอมันกินเนื้อควายได้ อยู่ตัวเนี้ยบางที มันเป็นวิจาน้องสิอ่านบอดอก อ่านเขากำลังขึ้นรถคือกันค่ะอาจารย์นักดนตรีก็เตรียมขึ้นรถเพราะว่าพี่ชาติเอารถเอาก็นอนที่รีสอร์ทเดียวกัน แล้วก็ แดนเซอร์กลับก่อนแดนเซอร์กลับตั้งแต่ตีสี่เพราะว่าแดนอีกคนนึงเขาเป็นครูสอนนักเรียนเขาต้องกลับไปสอน แต่ว่าพวกเราอ่ะไม่มีธุระใดๆช่วงสิบสอง สิบสามแต่น้องยูมีถ่ายพรีเซนเตอร์เช้าสิบสี่ สิบสามคือต้องกลับให้ถึงบ้านแล้วค่ะจะได้พักผ่อน รักทั้งครอบครัวจ้าขอบคุณนะคะ ผลทาลูกผลทายลูกทายบ่แล้วทายบ่เสร็จบ่สิ้นทายเอาอยู่หันละค่ะ
อืม
พ่อตุ้มสีข้าวยังครับ พ่อ
ข้าวต้มสีฉ่ำแล้วพอหมด
สีแล้วครับ เกี่ยวแล้วครับ สีขาวสารกับสีเหรอครับ มาแล้วครับ
เราได้นอนแล้วค่ะเมื่อคืนเมื่อคืนวันเราบ่ได้นอนเลยแต่รีตวนไรแล้วขับรถตั้งแต่ตีหนึ่งหอดหกโมงแลงแล้วกลับไปงานไม่รำคาญเลย